สวัสดีครับทุกๆคนเจอกันอีกครั้งกับพวกเราช่อง one two three กูเลือกเอง ที่เราจะพาไปดูจุดชมวิวและสถานที่ต่างๆ รวมถึงสตรีทฟู้ดของเกาะสมุยเมืองไทยแลนด์พร้อมแล้ว one two three กูเลือกเอง ของกู วันที่พลาดและล้มลง กูเลือกเอง จะสู้ไม่ยอมมันแค่ล้มแล้วสู้ต่อไป เอา one two three ก็เลือกเอง เหงื่อแตกเลยกูมีแค่เนี้ย สวัสดีอีกครั้งนะครับกับพวกเรา one two three กูเลือกเอง
วันนี้เราจะพาไปดูจุดชมวิวต่างๆ และจุดแรกที่เราจะ stop ก็คือปั๊มน้ำมันบ่อเพราะเราจะต้อง make sure ว่าน้ำมันรถเรามีเพียงพอ
ถูกต้องแล้วครับ เพราะจุดหมายปลายทางที่เรากำลังจะไป เป็นทางคดเคี้ยวเล็กน้อยและขี่ขึ้นเขาถึงจะไม่ชันมาก แต่เราก็ต้องควร make sure ว่าเราจะมีน้ำมันเพียงพอทั้งขาไปและขากลับ และเส้นทางที่เราจะเดินทางวันนี้ก็จะสตาร์ทจากเฉวงบ่อผุดไปแม่น้ำนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังขี่ในเส้นทางเมนหลัก หรือที่เขาเรียกว่าเส้นรอบเกาะสมุยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแม่น้ำซอยหนึ่งกันแล้วเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยใช่ไหมครับพี่เบียร์
ใช่แล้วครับ พอเลี้ยวซ้ายแล้วก็ขี่ตรงเข้าไปเรื่อยๆเลย พอเพื่อนๆเลี้ยวเข้ามาในแม่น้ำซอยหนึ่งเราก็จะเห็นบ้านเรือง
บ้านเรือน
บ้านเรือนและภูพัก
ผู้พัก
ผู้พักที่อยู่อาศัยในละแวกนี้
ถูกต้องแล้วครับ และอีกอย่างที่เพื่อนๆจะได้เห็นในระหว่างการขับขี่ ก็คือต้นไม้ที่เขียวขจี ไม่ว่าจะเป็นสวนยาง ต้นมะพร้าวที่ขึ้นอยู่สองข้างทาง ที่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนจะควักโทรศัพท์ออกมาและไม่สามารถอัพสตอรี่
ไม่หยุดอัพ
ไม่สามารถหยุดอัพสตอรี่และอวดเพื่อนของคุณได้
From the streets of our town, Follow into beautiful places. Everyone is not around. I wish it could happen to me. Your voices are singing so clear. I just can't.
ถ้าเพื่อนๆไม่ได้พกขนมนมเนยมาด้วย ขี่มาเรื่อยๆ เราจะเห็นร้านค้าสะดวกซื้อ ระหว่างทางก่อนเข้าน้ำตกขุนศรี
พอเราขับผ่านร้านค้ามานะครับ เราก็ตามทางมาเรื่อยๆ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปอ่ะมันจะออกไปออกทางละไมนะครับ แต่ตอนนี้เราจะเลี้ยวขวาเพื่อตัดเข้ามาเข้าจุดปลายทางของเราก็คือน้ำตกขุนศรีนะครับ และอย่างที่เห็นนะครับ ชาวบ้านแถวนี้ที่พักอยู่อาศัย เขาอยู่กันอย่างง่ายๆ ในท่ามกลางสวนผลไม้ต่างๆ นานาที่ขึ้นอยู่รอบๆ
ไม่ได้พี่เพียร
ฮะ
ผมเพิ่งเคยเจอต้นทุเรียนครั้งแรกเลย
จริงเหรอ
ใช่
และที่เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างก็คือ ต้นทุเรียนที่ขึ้นอยู่สองข้างทางและผลิตผลได้อย่างเต็มที่ ซึ่งเรานั้นไม่สามารถหยุดเหล่ตาไปได้เลย พอเราได้ขึ้นไปถึงจุดน้ำตกแม่ขุนศรี ชาวบ้านที่พักอยู่อาศัยในละแวกนั้น บอกเราว่าในวันเดินทางที่เราไปถึงวันนั้น มันไม่ค่อยมีน้ำสักเท่าไหร่ เราก็เลยจึงแพลนกันว่าจะกลับไปอีกครั้งเมื่อตอนที่มีน้ำ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่เราจะได้ถ่ายรูปสวยๆ กับท้องฟ้าที่กว้างและทะเลสีคราม ส่วนขากลับเพื่อนๆก็สามารถกลับได้ทางเดิมเลยนะครับ ไม่ต้องไปเลี้ยวทางอื่นหรือทางไหน แต่ก่อนที่เราจะกลับพอดีมีเพื่อนๆ ดี เอ็ม มาหาทางพวกเราว่าให้ลองไปแวะดูสนามสเก็ตอีกหนึ่งสนามที่แม่น้ำซอยสาม เราก็เลยว่าจะแวะกันไป